ครับ สวัสดีครับ พบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้ก็รอบบ่ายนะ ตอนนี้ ไป มารอบไปนะ ไปลงมารอบแล้ว ช่วงนี้ก็มาเข็นรอบบ่าย ก็ยังไงรอบเดียวไม่หมดนะเลยทำเป็นสองเที่ยวเลย หัวดีนะทุกคนเนี่ย หัวใหญ่ๆหัวยาวๆนะ ระยอง5นะหัวใช้ได้เลย นี่นะ ดกถามว่าดกใช้ได้ไหมดกใช้ได้นะทุกคนนะนะ โอ้โห หัวดีจังเลย ยาวดีเลย นะ ของใหญ่ๆเลยก็มีเหลือช่วงนี้ก็ เหลือประมาณลุงน้อยประมาณนะประมาณ20แถวนะ กะ น่าจะไว้พรุ่งนี้เพราะวันนี้ไม่เสร็จนะวันนี้ก็คงจะเอาแค่นี้ ก็ลงแป้งปิด ประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นนะ เราต้องไปก่อนจะปิด เป็นแท่นสูงนะทุกคนเขย่า นะ พอ เนี่ยนะ เหล็กนะเป็นหน้า3สูงก็ เราเขย่านิดๆเลยนะเนี่ยแป้นตรงนี้จะเขย่านะ เสียงดังนิ่มๆเลยนะ แต่ไม่หอบนะทุกคนนะ ของใหญ่นะทุกคนนะเนี่ย ของก็เลยนะไอ้หัวดีเลยเนี่ยนะก็เหลืออีก ไม่กี่กองนะเนี่ย แล้วก็มีหน้าริมนู้นนะก็คงจะถอยหลังเข้าหรือยังไง นู่นก็เกียมแล้วนะเกียมดึงน้ำทางนู้นนะ ดึงน้ำใส่เกียมปลูกเกียมเสียบ ก็ต้นมันแปลงนี้เขาก็เอาไปกองไว้นะ สองคันก็อยู่นู้นนะ เดี๋ยวลุงน้อยก็จะเดินไปถ่ายทางนู้นมั่ง อันนู้นแซทีนะสวยๆนะแซที ดุมหลังก็สวยดุมหลังก็ เหมือนทำใหม่นะ ไม่ดังเท่าไหร่นะทุกคนนะท่อของช่างตา โค้งสิงห์สยามนะพระทานะทุกคนนะเนี่ย เมื่อกี้ได้ตันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้ดูบิลเลยครับ
อ๋อ
ถามคนก็ขึ้นให้
อ๋อเขายังไม่ได้ดูบิลนะทุกคนนะยังไม่รู้นะว่าได้ตันเท่าไหร่เมื่อกี้ ก็นี่นะก็เยอะนะทุกคนนะเนี่ย เยอะแล้วเริ่มเยอะ จะครึ่งคันแกนะขึ้นแป๊บเดียวอะ แล้วเดี๋ยวไปดู จัดทีกันบ้างนะทุกคน พอกระดังเสียงออกใหญ่ๆนะทุกคนนะจัดที เสียงใหญ่ๆเลยท่อ เนี่ยผมก็ตกใหญ่ๆเลยตกเครื่องนะ ออกแป้น น่าจะเหมือนแป้นธรรมดานะ เสียงนิ่มนะทุกคนนะเสียง นิ่มดีจังเลย นี่ก็ต่อไฟนะร้อยต่อไฟพ่วงจากไฟหน้าไป ไม่ใช้ไฟท้ายนะเบรกเป็นเบรกน้ำมันนะ เนี่ยดุม6 ล้อนะสวยๆนะดุม6 ล้ออันนี้นะ ตัวกว้างเลย อัดแบบไม่ต้องกลัวเลยนะ เนี่ยดุมมันแน่นอนเลย เนี่ยทุกคนนี่หัวนะ นี่ก็ติดกับป่าอ้อยนะ หัวริมๆนี่จะหัวดีมากนะทุกคนนะเนี่ย อันนี้จะเป็นช่วงริมๆนะหัวโอ้โห หัวนะใช้ได้เลย หัวสวยมากเลยนั่นเนี่ย หัวดีหัวดกดีด้วยนะ หัวกกถามว่ากกใหญ่ไหมนะกกไม่ใหญ่อะไรนะทุกคนนะเนี่ย ผมพาเดินไปดูกกนะเนี่ยนะกกไม่โตเท่าไหร่นะต้นก็ไม่โตเท่าไหร่แต่หัวสวยนะ หัวใช้ได้เลย กี่คืนตอนนี้แดดออกแกนะ ฝนก็ทำท่าจะตกก็ไม่เห็นตกนะทุกคน ลุงน้อยก็รอฝนเผื่อฝนจะตก จะได้ไม่ต้องดึงน้ำหยดใส่ มันนะเนาะ มันก็เหี่ยวแต่เพี้ยวลุงน้อยก็เริ่มสลัดแล้วนะ ดีนะลุงน้อยชอบเบรก เบรกนี่คือแน่นอนเลย นะไม่รู้อะไรดังนะทุกคนนะแก๊ก เกียร์เข้าง่ายนะทุกคนนะ ลมแรงนะทุกคนนะโอ้ ลมแรงมากเลย เหมือนจะมีลมฟ้าลมฝนก็เหมือนนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็แรงมากเลยลมนะ ตอนนี้ก็เป็นของเจ้าออยนะเป็นหัวหน้า ชุดหัวหน้าทีมงานเลยนะ โค้งของสิงห์สยามนะทุกคนนะ เสียงท่อนะ ใส่เครื่องคันนี้ต้องใส่มีการยัดสปริงแล้วนะ สิงห์สยามก็ไม่ต้องจอดนะทุกคนนะ คือตบเกียร์ได้เลย สีตรงนี้หน่อยนะทุกคนนะ ก็ประมาณคันก็ประมาณ3 ตันหรือ3 ตันกว่าๆนะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ